อง ปูหนี
เฮ้ย
แล้วก็ปูไข่ดอง
ไปอีก ไปกินร้านนี้บ่อยหรือเปล่า
เพิ่งมากินครั้งแรกค่ะดูรีวิวเมื่อคืนแล้วมาเลย
แถวไหนอ่ะ
บรรทัดทองค่ะ
เอ้าวันนี้ก็อยู่แถวบรรทัดทองสัมมากรก็มีบุฟเฟ่ของดองเหมือนกันสัมมากรก็มีบุฟเฟ่ของดองเหมือนกัน
จริงเหรอ จริงเหรอ
ชื่อว่าหมีหมีไรกินหมีไรกินเคยได้ยินปะ
เคยได้ยินแต่ว่าไม่อยากไปอยากไปกับพี่โอมากกว่า
ก็ใช่ไงก็มากินด้วยกันเดี๋ยวพี่พาไปกิน
พี่โอเมื่อกี้พี่โอพูดถึงงานอะไรอะคะฉันไม่ได้ยิน
รายการดาราพารวยอะไรสักอย่าง
ใช่ เชียร์ก็รับเพราะพี่โอเหมือนกัน
เราจะไปด้วยกันใช่ไหม เย้ นี่ไปกินกับใครคะ ฮะ อ๋ออุ้ยสวัสดีครับ
อุ้ยทำไมทำไมสุภาพอ่ะพี่โอ
เออไปกิน <laughs>
สุภาพมากเลยเมื่อกี้
เอ้ย เออไม่กวนแล้วครับ
นี่เชียร์กำลังกินไอติม
ไม่อยากรบกวน เอ้ยเดี๋ยววันหลังไปด้วยนะอยากไปกินกินอร่อยแล้วก็ไปกินด้วยกันวันหลัง
พี่โอเชียร์มีเรื่องจะเมากับพี่โอด้วย
งั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเมากัน
แต่เชียร์มันมันยังมันจะเป็น secret ที่ยังไม่สามารถพูดใน public ได้
ได้ครับ
แต่ว่าเชียร์
งั้นก็ยังไม่พูดตอนนี้
ว่า เชียร์แค่จะบอกว่าใจเชียร์นึกถึงพี่โอเท่านั้น
ดีใจอ่ะโอเค
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โทรไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวโทรไปหาเราให้ฟัง
งั้นเดี๋ยวโทรหากัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย
งั้นเดี๋ยว
love you miss you ด้วย เดี๋ยวคุยกัน
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ นอบน้อมอยู่นะนอบน้อมทำไม
เจอพี่โอเลยค่ะ
โอเคค่ะ โห แค่เชียร์เข้ามาก็ คน วิวเยอะมากเลย บ๊ายบาย เชียร์มีอะไรจะบอกโออ่ะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าอะไรครับ